พี่มอส
น้องเมก
ลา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 
โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับน้องเมก สวัสดีครับพี่ดอน โอ้เล่นอะไรครับเนี่ย โอ้ รถบังคับเหรอวันนี้นะครับเราเอา บิ๊กฟุตนะครับนี่บิ๊กฟุตบรรทุกตู้นะ มาให้น้องเมกเล่นนะครับส่วนพี่เมอร์กมาเตะบอลนี่ดูโอ้โหพี่เมอร์กชอบใหญ่เลย เอาแล้วครับตอนนี้ มาเตะออกมาแล้วอ๋อเดี๋ยวแม่จะลื่นเองนะแม่ โอ้โหพี่เมอร์ก นี่อะไรนะ นี่เตะมาแล้ว อ้าวเป้าหมายอ้าว โอ้ยยุงเตะอย่างแรงอ่ะ อ้าวน้องเมย์มานั่งอะไรตรงนั้นลูก นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหตั้งหลักไกลเกินมะนุ่ม นี่โอ้โหรองเท้ากระจายเลยอ่ะ สงสัยต้องไปเอารองเท้าไอ้นี่ผ้าใบมาใส่ น้องเมก สนุกไหม โอ้น้องเมก น้องเมกรถเราอยู่นู้นไปเอารถมา บังคับรถมาเร็ว บังคับรถมา เร็วเร็วเราโดนไปแล้วรถโดนอ๋อไงสนุกไหม แล้ว โอ้ ว้าวก่อนว้าวก่อน ว้าว เอา มาเอาไง มาเอาไง วางจีวางจีบังคับดิ ครับมาบูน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 ก่อนบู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 นไง บูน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  ครับลูก มา โอ้ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ดูเดินหน้าเดินหน้าสิ นะครับเดินหน้า โอ้โหกดโอ้โหดูกดรูมือโอ้โหโอ้โห กดอะไรอย่างนั้นนะลูกมันจะเดินให้หนูไหมลูก เดินหน้ามา อุ้ยอุ้ย มาแล้วครับตอนนี้ครับนี่ดูครับ ตอนนี้ครับพี่เมอร์ก็เปลี่ยนรองเท้ามาแล้วนะครับดูเนาะ เอาแล้วมาแล้ว นี่ไงเรา น้องเมกก็เอารถตามมาเอาแล้วเล่นไปดิน้องเมก น้องเมกก็มาอยู่ใกล้พี่เมอร์กครับ พี่เมอร์กครับพี่เมอร์กยังไงมาดิ อ้าว อุ้ย ว้าว นี่ทุกคนดูว่าว นี่ทุกคนเห็นว่าวไหม ว่าวดุยดุยว่าวดุยดุยนะโอ้ยตอนนี้ก็พักกินน้ำก่อน
เอาไหมมาน้องเมย์ครับน้องเมย์
เอาเมคมาก่อน
มาเราเดี๋ยวไปดูว่าวต่อมา
นี่ฮะ
อันนี้ใส่เสื้อคอกว้างไปหน่อย อ่ะพี่เมย์ควักให้
โอ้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  โอ้ไปแล้วไปพี่เมืองวิ่งมา เอาแล้วครับตอนนี้ ไอ้หนุ่มเท้าขวา นี่ เอาน้องเมงน้องเมง อ่ะนี่เอาพี่เมืองมา นี่ นี่ เอาน้องเมง ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ทุกคนนะครับหยุดเล่นกันหมดแล้วเพราะว่าได้ยินเสียง จากบนนี้นะครับเดี๋ยวจะซูมขึ้นไปดูหน่อย มองเห็นไหม โอ้มองไม่เห็นนะเพื่อนๆนะ เสียงมันมาจากตรงนี้นะเพื่อนๆน่าจะเป็นรังนกอ่ะอุ้ยนี่มีตัวไหนบินออกไปเมื่อกี้ โอ้ นี่นะเพื่อนๆ อยู่ตรงนี้นะ โอ้โห น่าจะเป็นรังนกอะไรสักอย่างแหละเพื่อนๆนี่ตอนนี้เราก็เดินมาเจอโกบอลด้วย โกหนู โกหนูน้องเมฆโกหนู โกหนูของใครไม่รู้นะครับวันนี้พี่ๆเขาก็ทำไว้นั่นแหละครับ เขาก็วางไว้ตรงนี้แหละ ไม่มีใครมาเล่นนะครับ โอ้ยเดินเสา โอ้โหเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหม เอา เอา เอาไม่เข้า เอา เตะไม่เข้าเลยครับเอาแล้ว อ่ะ โอ้โหเรียบร้อย เต็มประตู อ้าวอีกหน่อย อะไรอะไรเอา ไกลอีกหน่อยนึงเอา อุ้ย โอ้ยโดนเสาอีกแล้วโอ้โห โอ้ยโอ้ย พร้อมยัง โอ้โหเตะสวยด้วย เข้าประตูอย่างงามเลยอะ ครับต่อไปคือการโอ้ เอาวิดแล้ว ต่อไปคือการผจญภัยครับผจญภัยลานดิน พี่มาครับ
แค่นี้
พี่มาครับ เราไม่ได้มาลานบินกันนานแค่ไหนแล้ว
นานมาก
นานมากเลยนะอุ้ยอุ้ยมีนกบินพี่เมิร์กเวลาเรามา ดิ โอ้โห ลานดินก็มีพื้นที่กว้างๆเยอะเลยนะ เฮ้ยพี่เมิร์กนี่พี่เมิร์กมีนกด้วยนี่ที่กองดินไหนนั่ง โอ้หลายตัวด้วยเอาพี่เมิร์กขึ้นโชว์ เอาแล้วครับพี่เมิร์กขึ้นมาแล้วเฮ้ย ต้นอะไรอะมะละกอปะน่ะ โอ้ยลงมาเร็วลงค่อยๆลงค่อยๆลง
ค่อยๆลงก็ไม่ได้
เอาแล้ว ค่อยๆแล้ว
ฮะ
ชาด้วย อะไรอะผู้เชี่ยวชาญ
ตอนนี้
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้ชายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วครับ เอาพี่เมิร์กลงมา
เมิร์กลงมาลูกเดี๋ยวมันลงยาก
เอาขึ้นมาขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม ขึ้นมาลงขึ้นมา
เอาไม้มาให้ผู้เชี่ยวชาญหน่อย
ผู้เชี่ยวชาญ
เอาไม้ไปดูให้
ผู้ชาย
ไหนอะ
เชี่ยวชาญหน่อย
ไม่มีแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปหาดาบหน้าไปลงตรงนู้นพี่เมิร์กไปลงนู้น
มันเอายาก
ไปลงตรงนู้นเดี๋ยวไปหาไม้ใหญ่ให้ครับผู้เชี่ยวชาญกำลังไต่ผู้เชี่ยวชาญลานดินนะครับโอ้โหโอ้โห
เย้
โอ้โหผู้เชี่ยวชาญมาแล้วผู้เชี่ยวชาญ นี่คือผู้เชี่ยวชาญลานดิน นะครับ ผู้เชี่ยวชาญครับ ผู้เชี่ยวชาญครับผมสอบถามหน่อยผู้เชี่ยวชาญครับ เมื่อก่อนตรงนู้นมันเป็นยังไงครับเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย
ตอนนี้มันเป็นภูเขา
เป็นภูเขาเหรอแล้วภูเขามันหายไปไหนครับ
เขาขนไปแล้วครับ
ผู้เชี่ยวชาญ ใครคนไปผู้เชี่ยวชาญ
คนที่ทำงานอยู่ที่นี่
อ๋อนี่นะนี่เหรอ ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ครับถ้าเราไปปีนกองดินกองนู้นได้ไหม นะภูเขากองนั้นได้ไหม
นะครับ
ผู้เชี่ยวชาญช่วยนำทางหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวหาไม้ก่อนครับ
ฮะ หาไม้ไปทำอะไรครับ
หาไม้ไปช่วย
ช่วยปีนเหรอมันช่วยได้ครับผู้เชี่ยวชาญนี่ผู้เชี่ยวชาญไม้ใหญ่นี่เลยไหม
ไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ มันใหญ่ไปเหรอผู้เชี่ยวชาญ โอ้โห
นี่ผู้เชี่ยวชาญทำเสียงสไลเดอร์ปิ้วๆเมื่อกี้ได้เลยนะ
เหรอ นี่คือผู้เชี่ยวชาญตัวน้อยนะครับโอ้โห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  โอ้โห โอ้โหผู้เชี่ยวชาญ เอาละครับผู้เชี่ยวชาญครับตรงดินนี้มีอะไรแปลกๆไหมครับผู้เชี่ยวชาญ ฮะ
เดี๋ยว
ไม่มีใช่ไหมหรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญ
แป๊บ
เขาบอกว่าที่นี่มีซากไดโนเสาร์ด้วยจริงไหมครับ ฮะ จริงไหมครับผู้เชี่ยวชาญ ไม่จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ แล้วใต้กองดินมันมีอะไรแปลกๆไหม ไม่มีเลยใช่ไหม หรอครับผมเห็นเนี่ยต้นไม้เนี่ยมันขึ้นกันมาเยอะแยะเลยครับผู้เชี่ยวชาญผมก็เลยสงสัยเอ้ยดินมันขึ้นมาได้ไงเนาะผู้เชี่ยวชาญ โอ้ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญ
เดี๋ยว
ตอนนี้เราอยู่จุดสูงสุดเลยเนี่ยโอ้โหลมแรงมากผู้เชี่ยวชาญ
หยิบไม้หน่อย
ดูหัวดิโอ้ โห
เอ้ยคนไหน
ผู้เชี่ยวชาญ เราอยู่จุดสูงมากเลยผู้เชี่ยวชาญ พี่เมอร์ก เรามองเห็นทั่วลานดินเลยพี่เมอร์ก ดูดิ โอ้โห เท่มากเลย
อะไรนะ
ผู้ชายครับ สอบถามนิดนึงครับผู้ชาย ผู้ชายขึ้นมาข้างบนนี้ผู้ชายรู้สึกไงบ้างครับ
ตอนนี้กำลังขุด
ไม่ใช่ครับผู้ชายผมถามว่าขึ้นมาข้างบนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ลมดิน
ลมเย็นมากเลยใช่ไหมครับสูงไหมผู้ชาย
สู
โอ้โหผู้ชาย ลองมองไปรอบๆแล้วช่วยบอกเพื่อนๆทางบ้านหน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไงครับ
มันมีภูเขาเต็มเลย
อ๋อตรงไหนบ้างอะผู้ชายบอกหน่อย
2 3 4 5
ห้าเลยเหรอ ห้าลูกเลยเหรอผู้ชาย โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย มันต้องมีข้อความอะไรแน่เลยพี่เมอร์ก ไปดูเร็ว
แป๊บนึงเราพูดเชี่ยวชาญก่อน
เร็วๆผู้เชี่ยวชาญผู้ศิลาจารึกเพื่อนๆ
ไป
ไปเร็วเร็ว ดูเร็วเอาแล้วครับตอนนี้เราเจอศิลาจารึกแล้ว ผู้เชี่ยวชาญมันบอกว่าอะไรอะ มันอาจจะบอกเป็นลายแทงสมบัติก็ได้นะ มีไหมอะ ไหนอะ เฮ้ยผู้เชี่ยวชาญ มันอาจจะบอกอะไรเกี่ยวกับ
เดี๋ยว เอามานี่
โบราณเราก็ได้นะ
เฮ้ย
รูปอะไรผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญคุยอธิบายหน่อยได้ไหมครับตรงนี้มันคืออะไรครับผู้เชี่ยวชาญ เนี่ยครับตรงเนี้ย
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหรอแล้วมันจะนำเราไปสู่สมบัติไหมอะ เหรอ ไม่ด้วยเหรอ โอ้
คนพบแล้วอันนี้
เฮ้ยผู้เชี่ยวชาญมันเหมือนมันมีปีกอะ ดูดิ เนี่ย มันปีกป่ะเป็นปีกนี่ขาวผู้เชี่ยวชาญ มันคือรูปอะไรอะผู้เชี่ยวชาญ คืออะไรผู้เชี่ยวชาญครับมันคืออะไรอะผู้เชี่ยวชาญ
มันคือหลักกิโล
อ้าว หลักกิโลเหรอ
มันคือหลักกิโลเอาไว้เดินถนน
อ๋อไว้ข้างถนนใช่ไหมอะโอ้
เราก็นึกว่าอะไรแทงผมบ้า
เราก็เข้าใจผิดว่านึกว่าลายแทงสมบัติ
ที่ไหนแล้วหลักกิโล
โอ้หลักกิโลนี่เราเข้าใจผิดตั้งนานนะเพื่อนโอเคครับตอนนี้ก็ผู้เชี่ยวชาญ ก็เหนื่อยไหมผู้เชี่ยวชาญวันนี้ เหนื่อยนะเหนื่อยมากนะครับ ท่องอยู่ในลานดินนะครับผู้เชี่ยวชาญลานดินน้องเมฆกินน้ำนะครับ
ผู้ที่ชาตัวน้อย
เอาผู้เชี่ยวชาญตัวน้อยกับผู้เชี่ยวชาญตัวใหญ่นะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คลิปจบแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาผู้เชี่ยวชาญรอด้วยผู้เชี่ยวชาญ ไปแล้วครับ